สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้ติดความจริงติดภารกิจ นะสำคัญด้วย ตั้งใจจะไม่มานะฮะแต่เห็นพี่น้องเปียกกันอย่างนี้แล้วกูตัดแม่งหมดเลยทุกอย่าง นะ แดดฝนจะตกแดดจะออกฟ้าร้องยังไงเราก็ต้องมาพบกัน นะครับ คนจะมากคนจะน้อยอะไรก็แล้วแต่ เพราะหลายท่านเลยแม้แต่ผมไม่รู้จักผมก็รู้ว่าท่านมาจากทั่วประเทศก็แล้วกันใช่ไหมฮะใครมาจาก ต่างจังหวัดไกลๆบ้างครับยกมือขึ้นดิ โอ้ตบมือให้หน่อยครับ นะตบมือให้พี่น้องทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่ไกลๆทั้งหลายนะฮะหรือ มาจากกรุงเทพนี่เองนะ ก็ขอขอบทุกคนที่มาร่วม แสดงพลังนะครับแสดงน้ำใจในครั้งนี้ ก่อนมานี่ผมดูนะ ดูข่าว ทีวีมันออกสองช่องเลย ช่องซ้าย ที่พรรคประชาชน พรรคเพื่อไทยกำลังจะส่งตัวแทนไปคุยกับพรรคประชาชนเพื่อขอเสียงให้โหวตนะ สนับสนุนคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรี เอาไม่เอา พรรคเพื่อไทยไม่เหลือใครแล้ว มีอยู่3 คน หมดไป2 คนแล้วเฮี้ยทั้งนั้น แล้วคนที่3จะไม่เฮี้ยได้เหรอ คนดีมันต้องคบกับคนดี เฮี้ยมันก็คบกับเฮี้ยด้วยกันถูกไหม นะครับ ผมขอยืมคำพูดอาจารย์เจตหน่อยผมดูทีวีบอกว่า เศรษฐา ก็ถูกศาลนูนพิพากษาว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ขาดจริยธรรม พ้นไป เอาเปลี่ยนอุ๊งอิ๊งมา เอาขาดจริยธรรมอีก ถ้าเป็นคน มันก็เป็นโมฆะบุรุษ โมฆะสตรีแล้วถูกไหม แล้วถ้าเป็นองค์กรเป็นพรรคอ่ะ มันเป็นพรรคที่เป็นโมฆะแล้ว เราไม่สามารถที่จะให้มารับผิดชอบบริหารประเทศอะไรได้อีกต่อไปอีกแล้วนะครับ นี่อาจารย์เจตพูดไว้นะครับผมก็ยืมคำพูดนี้มาใช้เพราะมันชัดเจนเหลือเกินนี่นะครับ วันนี้เราคงจะมาคุยกันนะครับ ว่าเราจะไม่เอานายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยเสนอใช่ไหม นะครับ พรรคเพื่อไทยเสนอไว้3คนเศรษฐานะครับ อุ๊งอิ๊งแล้วก็ ชัยเกษม ความจริงนะผมเรียนให้ท่านเป็นข้อคิดไว้นะ ว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้เพียงว่าให้พรรคการเมืองเนี่ย เสนอชื่อคนเป็นนายกรัฐมนตรีได้3คน ให้เสนอชื่อ3คนนะใครจะเสนอ1ใครจะเสนอ2ใครจะเสนอ3ก็แล้วแต่เสนอได้3คนแต่จะเสนอ4ไม่ได้แต่เขาไม่ได้บอกให้มันเป็นนายกทั้ง3คนนี่ถูกต้องไหม เขาเขียนไว้แค่นี้เอง นะพรรคผมเนี่ยผมรู้ตัว ว่า เราไม่มีเงินไปซื้อเสียงหรอก นะครับแม้แต่คนเดียวยังไม่ได้เลย นะก็เสนอชื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวท่านเอง นะคราวที่แล้วได้10คนพอมันเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่เลยเหลือคนเดียวนั่นเองนะครับ นะเราก็หมดสิทธิ์ แต่พรรค ประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปเสนอคนเดียวคือพิธาพอหลุดเลยจบเลย นะครับหมด แต่เพื่อไทยเขาก็ทำตามกติกาเสนอ3พอเสนอ3เนี่ยโอเค เมื่อพรรคเพื่อไทยจัดพรรคเพื่อไทยเสนอเศรษฐาเป็นนายกก็ถูกต้องแล้วใช่ไหม นะครับ พอเศรษฐาถูกปลดเนี่ย ทักษิณ เขาบอกให้หน้าเหลี่ยม ไม่รู้มันกี่เหลี่ยม นะ8เหลี่ยม16เหลี่ยมอะไรไม่รู้มันนะครับ ศาลตัดสินเช้าทักษิณนัดประชุมทันที นะครับที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ไอ้พวกนักการเมืองต่างๆที่อยากรัฐมนตรีมันไม่ค่อยอ่านรัฐธรรมนูญไม่ค่อยอ่านกฎหมายหรอก มันรีบเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้าหมด ยกเว้นผมหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่รู้กฎหมาย ไม่ไป ใช่ไหม ไอ้พวกนั้นไปหมดทักษิณมันก็ครอบเลยเสนออุ๊งอิ๊งเป็นนายกเอาเลยนะครับ อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเลย อย่างเนี้ยมันครอบงำพรรค ถูกต่างๆนะครับผิดรัฐธรรมนูญไอ้พรรคที่เข้าไป นะครับก็เป็นพรรคที่ถูกครอบงำยอมให้เขาครอบงำพรรคก็ผิดรัฐธรรมนูญ นะมีคนเสนอไปกกต.แล้วร้องแม่งจะ2 ปีแล้วกกต.แม่งก็ใช้ภาษาอาจารย์แก้ขวัญเนี่ยนะแม่งเหี้ยจริงๆนะ ไม่ทำอะไรสักทีหนึ่งนะจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่เสร็จ เราเห็นไหม นะทักษิณหลังจากกลับมาประเทศไทยมันครอบงำพรรคขนาดไหน นะอ่ะแล้ววันนี้พออุ๊งอิ๊งถูกปลดปุ๊บมันเดินสายเลยล็อบบี้พรรคประชาชนทำนู่นทำนี่แบบไม่อายฟ้าอายดินเลยนี่มันครอบงำทั้งนั้นถูกไหมฮะ แล้วเราจะปล่อยให้พรรคเหี้ยๆอย่างเงี้ยมาบริหารประเทศอีกหรือ นะครับ นะ เอาละ ถ้ามันบริหารประเทศต่อไปบ้านเมืองจะเสียหายแต่วันนี้ที่ผมขึ้นเวทีเนี่ย ผมจะพูด เพราะประเด็นมันบอกไม่เอาชัยเกษมนี่ ผมจะมาบอกว่าชัยเกษมเนี่ยมันเหี้ยยังไง รับรองสิ่งที่ผมพูด ไม่เหมือนใคร ผมไม่พูดซ้ำกับใคร คราวที่แล้วผมพูดบนเวทีนะครับผมก็พูดเรื่องกับเขมรเท่านั้นเองใช่ไหมฮะแต่วันนี้เมื่อมาพูดว่าจะไม่เอาชัยเกษมผมก็จะมาพูดเหตุผลของชัยเกษมว่าเป็นยังไง ท่านรู้ไหม ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงอ่ะ ไม่รู้ว่าผมกับชัยเกษมเนี่ย มันเพื่อนกัน แต่ผมหล่อกว่าใช่ไหม ผมแข็งแรงกว่าใช่ไหม น่าใช่ไหมชัยเกษมแม่งปอแปะปอแปะแล้ว อยู่ในสภาเนี่ยนะ ผมเดินอย่างองอาจเลย แต่ชัยเกษมต้องมีคนเดินหน้าสองคน เดิน ตามหลังสอง กลัวลมเพราะในสภามันเหมือนอัฒจันทร์นะมันไม่เรียบๆอย่างนี้นะมันเหมือนอัฒจันทร์เดินลงไปเดี๋ยวหน้าทิ่มเดี๋ยวเข่าอ่อนล้มหลังนะครับ นะเดี๋ยวตายแล้วก่อนไม่ได้เป็นนายก มันก็ต้องมีคนระวังหน้าคนระวงหลังเดี๋ยวเสือกเป็นนายกเมื่อไหร่โอ้โหมันไม่ใช่แค่สี่อะนะครับจะเป็น10 20เลยกลัวตาย เอาล่ะครับ ผมบอกว่าผมจะกับชัยเกษมเพื่อนกันเพื่อนยังไง ผมเป็นตำรวจ ชัยเกษมเป็น อัยการ ไม่เคยเรียนด้วยกันหรอก แต่เพื่อนกันไปเรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่388 30 ปีพอดีแล้ว นะครับ รู้จักกันมา30 ปีแต่ทักษิณกับผมนี่รู้จักกันมา60 ปีนะ ผมจากชัยเกษมรู้จักกันมา30 ปีเป็นเพื่อนวปอด้วยกัน เรียนด้วยกัน1 ปีเต็มๆ แล้วหลังจากนั้นผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ ใช้ท่านสุรยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติชัยเกษมก็มาเป็นกตล.เพราะฉะนั้นก็จะประชุมร่วมกันทำงานร่วมกลุ่มกันนะครับในการทำงานในกตล.ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจอะไรด้วยกันทั้งหมด หลายครั้งที่ท่านสุรยุทธ์ ไม่มา ติดภารกิจสำคัญผมในฐานะผู้จัดการตำรวจแห่งชาติก็เป็นประธานกตล.แทนมีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ท่านสุรยุทธ์ท่านลูกผู้ชาย นะครับ มาจากการยึดอำนาจนี่ท่านเลยเป็นนายกแค่ปีเดียวแล้ว ลาออกให้เลือกตั้งใหม่ พอเลือกตั้งใหม่เป็นไง พรรคเพื่อไทยโดยทักษิณเนี่ยมันจะมาหน้าไหนจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะฮะ นะ มันเคี่ยว แม้จะเอาสมัครมาเป็นหัวหน้าพรรคเปลี่ยนชื่อจากพรรคอะไรไทยรักไทยเป็นพรรคพลังประชาชนเอาสมัครเป็นหัวหน้าพรรค มันก็ชนะการเลือกตั้ง แล้วพอชนะการเลือกตั้งสมัครเป็นนายกผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่น้อง มันร่วมคบคิดกันเลย สมัคร นะจบเซ็นทะเบียน ประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มันจบเซ็นทะเบียน ไอ้พัชรวาทน้องประวิตรเนี่ยรุ่นหลังผม เป็นรองผบ.ต่อจากผมมันจบเซ็นทะเบียน มันเกิดเซ็นทะเบียน connection ฮั้วกัน ไม่เหมือนผมตอนนี้ผม นักเรียนทวีทาภิเษกรู้จักไหมครับ ฝั่งธนนี่ไอ้ภูมิธรรมมันก็ทวีทารุ่นน้องผม ไอ้เท้งก็ทวีทารุ่นน้องผม โอ้ยังไม่ได้เข้าเนื้อเลย ไอ้เท้งก็ทวีทารุ่นน้องผม นะครับ แต่มันฮั้วกันไหมไม่ฮั้วกันเลย คนละเรื่องไม่ใช่ไม่สามัคคีกันหรอก แต่มันไปกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนั้นมันก็ฮั้วกันฮั้วอะไร ฮั้วทำสิ่งชั่วๆไอ้พรรคนี้ไม่เคยทำสิ่งดีหรอก นะครับทำสิ่งชั่วๆกูต้องการตำแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ ท่านนึกภาพนะ วิธีการมันก็ง่ายๆผมยืนอย่างนี้มันแอบตีกระบาลผมพัวสลบเลยยึดตำแหน่งไปเลยนะครับ นี่คือวิธีการของมันเพราะฉะนั้นไอ้หมากที่มันตายไปแล้วเนี่ยนะประวิตรเนี่ยนะครับ นะไอ้พัชรวาทมันฮั้วกัน ฮั้วกันยังไง เขียนหนังสือร้องเรียนผม แล้วไปให้ตำรวจที่ถูกผมไล่ออกเนี่ยไปยื่นกับสมัคร ไปยื่นวันนี้ นะครับ พรุ่งนี้สมัครมันตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงผมเลย ไม่มีการสืบสวนข้อเท็จจริง ถ้าสืบสวนข้อเท็จจริงนะกว่าจะตั้งกรรมการสอบสวนได้ต้องใช้เวลาอีก 7-8 เดือน นะมันตั้งวันนี้นะครับตั้งกรรมการร้องวันนี้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพรุ่งนี้ ย้ายไปอยู่สำนักนายกวันนี้นะครับ อีกเดือนยังไม่ทันสอบสวนเลยมันให้ผมออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ นะ ผมต้องฟ้องศาลปกครอง ท่านคิดดูศาลปกครองกว่าจะเสร็จศาลปกครองสูงสุดกว่าจะเสร็จผมชนะคดีคำสั่งสมัครทุกคำสั่งผิดกฎหมายหมด เอาล่ะครับแล้วมันเกี่ยวกับชัยเกษมยังไง เวลาสมัครมันตั้งกรรมการสอบสวน มันตั้งชัยเกษม อัยการสูงสุด เป็นประธานสอบสวนผม นะครับผมก็คิดว่า ดีนะตั้งเพื่อนเรามาเป็นนะครับ นะ เราคงจะได้รับความเป็นธรรมนะครับ นะผมก็คิดแค่นี้นะ ว่าตั้งเพื่อนนะครับเราไม่หวังให้เพื่อนช่วยหรอกแต่ก็คงจะได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่ตั้งใครมาไม่รู้มันจะหาเรื่องใช่ไหมฮะ พอตั้งมาปุ๊บ พอชัยเกษมเริ่มทำงานสอบสวนผม สมัคร มันตั้งกรรมการผิดกฎหมายนี่ ที่ผมฟ้องไปศาลปกครองมาสักครู่เนี่ย ผมก็ ยื่นข้อเท็จจริงยื่นข้อกฎหมายให้ชัยเกษมเลยพิจารณาว่าคำสั่งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ เพราะอะไรเพราะชัยเกษมเป็นถึงอัยการสูงสุด มันรู้กฎหมายเป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นนักกฎหมายพรรคเพื่อไทยด้วยรู้กฎหมายเป็นอย่างดีงั้นถ้าผมยื่นข้อกฎหมายไปพรบตำรวจแห่งชาติปี47มาตรา84 86อะไรเงี้ยนะครับ มันต้องชัดเจนต้องเสนอสมัครให้ยกเลิกคำสั่งเป็นเพราะเป็นคำสั่งที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ แต่มันเฉยนะครับผมยื่นไปก็เฉย ผมก็คิดดู ช่างมัน นะครับมันเป็นเพื่อนกันจริงแต่มันเฉยมันก็สอบไปก็แล้วกันนะครับไม่ว่ากันก็คิดว่าข้อที่จริงมันก็ต้องปรากฏยังไงมันก็ทำอะไรผมก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะผมไม่กลัวอะไรเนี่ยนะครับ นะ ผลที่สุดเป็นไง ชัยเกษมทำมาทำไปนะครับเพื่อนมันใจดี สมัครมันตั้งกรรมการสม3ข้อหานะครับ ชัยเกษมมันใจดีหาเพิ่มก็ให้ผมอีก5ข้อหาให้สมัครตั้งกรรมการสอบสวนผมเพิ่มอีกนี่คือชัยเกษมนะครับ มารับใช้การเมืองรับใช้สมัครเต็มที่นะเอ้ามันตั้งกรรมการสอบเพิ่มอีกนะครับแล้วสรุปเป็นไง มันสอบไปสอบมาขนาดเป็นอัยการสูงสุด ในเมื่อข้อเท็จจริงเราไม่ผิด ในเมื่อข้อกฎหมายแล้วก็ไม่ผิด เป็นไงฮะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ศาลปกครองสูงสุดก็ให้ชนะให้ผมชนะคดีหมดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจ่ายชดเชยผมทั้งหมดไอ้ผมจะฟ้องไอ้หมัก มันก็หนีตายไปก่อน นะก็เลยไม่ได้ฟ้องไอ้หมัก ใช่ไหมฮะจะฟ้องเมียไอ้หมัก เรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ผมก็ทำไม่ลงนะครับผมก็ทำไม่ลงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ฟ้องใครผมเลยเจ็บตัวฟรีไปเอาละย้อนกลับมาพูดถึงชัยเกษมหลังจากที่พยายามนะครับ ยัดเยียดข้อหาผมเพิ่มอีก5ข้อหา เอาละครับท่านเชื่อไหม มีข้อหาที่สำคัญ คนอย่างผมเนี่ยนะ ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาถวายสัตยานต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ทุกพระองค์นะรวมทั้งร.10นี่ด้วย ตั้งแต่ปี 2519 นะ50 ปีแล้ว นะครับแล้วเป็นไง จะ ทรยศนะคิดคดต่อประเทศชาติราชบัลลังก์เหรอเอามายัดเยียดข้อหาผมนะครับ ดำเนินคดีผม นะกระทำความผิดตามมาตรา 112 ที่ฮิตกันนี่อย่างเนี้ยที่โดนกันอย่างเงี้ย นะครับผมเนี่ยถูกกล่าวหาถูกดำเนินคดี ตามประมวลกฎหมาย ประมวลกฎหมายยามาตรา 112 มา2 คดีนะครับ ผมก็สู้กับมัน นะครับแล้วพอสอบสวนเสร็จแล้วเป็นไง คดีอาญา มันก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนผ่านไปอัยการใช่ไหม นะครับนะผมเลยถือหนังสือเนี่ยคำสั่งสองคำสั่งเพื่อไม่ให้พลาดนะ เพื่อไม่ให้พูดพลาดไปให้เป๊ะๆเลยถือเรื่องมาสองเรื่องนะครับ เรื่องแรก พอส่งไปถึงอัยการนะครับ อัยการก็มีคำสั่งว่า คำพูดประโยคดังกล่าวที่ผมพูดนะในการประชุมข้าราชการตำรวจ คำพูดประโยคดังกล่าว ไม่มีข้อความใดที่จะแสดงให้เห็นถึงการประหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อ บุคคลที่สาม เนี่ยอัยการที่จะสั่งฟ้องซึ่งไม่ใช่เกษมนะบอกว่าไม่มีข้อความใดเลยที่จะหมิ่นประมาทผู้อื่นแล้วมันฟ้องผมไม่ได้ไง มันดำเนินคดีผมได้ไงมันตั้งกรรมการสอบสวนผมได้ไง ข้อความต่อมาแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาคือผมเนี่ย คิดใคร่ครวญที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้น นี่ขนาดเรานะจะทำดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นมันยังคิดเลยนะครับทำร้ายเรายัดเยียดมาตรา 112 ให้เราชัยเกษมนี่ใช่ไหมฮะ นะจึงสั่งไม่ฟ้องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะในคดีหมิ่นประมาทนะหรือดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์นี่เรื่องที่หนึ่งนะ เอาเรื่องที่สอง นะ มันเอาคนที่ ผมไล่ออกเนี่ยมาร้องใช่ไหมฮะ นะแล้วเขาพิจารณาว่าถ้อยคำที่ถูกกล่าวอ้างและมาดำเนินคดีในครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้กล่าวหาที่สองและที่สามคือคนร้องเนี่ย ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ต้องหาคือผม ในกรณีที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนและถูกไล่ออกจากราชการเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ผมตั้งกรรมการสอบสวนไล่ออกตำรวจมันเอาตำรวจมาร้องเรียนผมนะครับ นะแต่มันดำเนินคดีผมนั่นก็ดูอัยการเขาสรุปว่าน้ำหนักคำพยานของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เหล่านั้นจึงมีความเชื่อถือมากกว่า ผู้กล่าวหาที่สองที่สาม นะที่ย่อมมีความแค้นเคืองที่ถูกให้ออกจากราชการ พยานหลักฐานของผู้ต้องหามีน้ำหนักน่าเชื่อถือหักล้างคำให้การของผู้กล่าวหาที่สองที่สามได้และรับฟังว่าผู้ต้องหาคือผมไม่ได้มีเจตนากระทำความผิดจึงสั่งไม่ฟ้องจบเห็นไหมฮะ นี่ท่านคิดดู ขนาดคนอย่างผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะ พอถูกบี้ล้มหน่อยเท่านั้นมันย่ำผมเลยมันเป็นเพื่อนผมนะมันยังย่ำผมเลยแล้วนับภาษาอะไรพี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งมันไม่รู้จักถ้าจะเกษมมันเป็นนายกเนี่ยมันไม่รังแกเหรอ นะตอน พรรคเพื่อไทยพลาดพลั้งใหม่ๆชัยเกษมพูดว่าผมไม่ฟังคำสั่งใครนะครับผมไม่ฟังคำสั่งใครนะเพราะฉะนั้น ท่านเชื่อว่ามันไม่ฟังคำสั่งใครนะในเมื่อ อาจจะเป็นได้เนี่ยทักษิณก็ออกแรงไปพบพรรคประชาชนเพื่อจะเป็นให้ได้นะถ้าหากเป็นมาขึ้นมานะครับมันต้องรับใช้ทักษิณแน่นอนเพราะรับใช้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก่อน ก็จะสรุปให้ท่านฟังว่านะครับ พรรคเพื่อไทยมันเป็นพรรคที่เป็นโมฆะแล้วนะครับไม่สามารถที่จะบริหารประเทศชาติแล้ว ขายเสียง หาเสียงไปชูชัยเกษมไปเขาก็บอกว่าเป็นพรรคขายชาติถ้าจะเอาพรรคขายชาติมาเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ เอาไม่เอาครับ นะไม่เอาก็ต้องลงต่อต้านนะพรรคขายชาติอย่าให้เข้ามาบริหารประเทศอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ